VIP แมตช์ที่3ครับของน้ำและสิงหาครับผม แมตช์นี้ต้อง มีคะแนนกลับไปนะครับถ้าอยากจะขึ้นสายบนนะครับตอนนี้เรายัง มีแต้มอยู่อันดับที่3ของสายครับ ที่1ยังเป็นทางฝั่ง ชื่อน้องกระตังเนาะ อันนั้นมาดีจริงๆครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลย ส่วนที่2ตอนนี้ยังเป็นน้องแจ็คนะครับเพื่อนน้องกัน ซึ่งอันนี้เราต้อง ชนะมาให้ได้นะครับคู่ต่อสู้ที่เจอก็น้องพอดีครับจากคุณพ่อป้อมครับ นี่ <laughs> เขาจับสายมาเจอกันเองหมดเลยนะ เหมือนให้ไปตัดไปเจอกับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ต้องส่งตัวแทนกลุ่มไป โอกาสถ้าจะขึ้นสายบนต้องชนะสถานเดียวครับ วันนี้น้องพอดีครับ พาเพื่อนมาด้วยครับ ทรงดีทั้งคู่เลยครับ อนาคตของชาติครับ ศึกระหว่างน้ากับหลานครับ เนื่องจากเป็นทีมคนรู้จักครับ ตีกันเองฮะชิวๆ เกมแรกนะครับผม 0-0 สิงหาเสิร์ฟก่อน โอ้ยเปิดมาเจอน้องพอดีป้ายหน้าก่อนเลย โดนนำรับ 1-0 ครับ1เท่ากันนี่ เจอลูกเคาะของเจ๊น้ำครับ ยังเหนียวครับน้องพอดี โอ้โหโอ้ย ตีโดนเน็ตหรือเปล่าครับกรรมการว่าไงครับ 2-1ครับผม ตีติดเน็ตไปเองครับน้องพอดี นี่พี่สิงหาวางสวย โอ้โหมา ตีเข้ามือเจครับ ต้องเรียกอาอีหรือเปล่า ต้องเรียกฝั่งไหนดี อากิมอาอีดิอาอี โอ้โห น้องเขาไหวนะ ตีด้วยได้อีกไม่เกิน5 ปีครับผมว่ามือไปไวเลยครับ หย่อสวยครับสิงหา5-2โอ้โหเสิร์ฟ ดีครับอาศัยช่วงที่น้องกำลัง ยืนไกลครับ 6-2เจ๊น้ำ 7-2แล้วครับ โอ้โห ซ้อมวางเนียนๆแล้วครับสิงหา 8-2แล้ว 9-2ครับ แต้มห่างครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆ 10-2ครับ น้องเขาดูเกร็งๆอยู่ครับ เจอคนรู้จักกันเอง วาง โอ้โห วางมาวางกลับไม่โกง เจอน้องเขาวางคืนครับ 3-5 เอ้ย 3-10ครับทันที ดูสเต็ปน้องเขาซะก่อนครับ 11-3พักก่อน พักก่อนก็ดีครับ พักหน่อยครับ ยังไงก็ต้องชื่นชมนะครับ พ่อป้อมนะครับ เป็น สุดยอดคุณพ่อสายนักกีฬานะครับ ปั้นทั้งตัวเองแล้วก็ลูกครับให้เล่นกีฬาครับ นี่ถ้าผมมีลูกนี้ก็ไม่ต่างจากนี้ก็คงพามาตีมาเหมือนกันนะตั้งแต่เด็ก
แมตช์ที่ 67 ประเภทคู่มือเบาในสนาม
11-3
คุณยิวคุณนัทจาก BBC แฮนพบกับคุณโกคุณเมย์จากทีม OMG ลงทำการแข่งขันสนาม 2 กรรมการผู้ตัดสินคุณส้มครับ แมตช์ที่ 67 ประเภทคู่มือเบาในสนามที่ 2 คุณทีคุณนัทจาก BBC แฮนพบกับคุณโกคุณเมย์จากทีม OMG ลงทำการแข่งขันสนาม
41นะฮะตอนนี้
กรรมการ
โอ้โห ตบหนักครับ 12-4 แต่องศามันยังไม่ได้ครับ เพราะว่าน้องยังตัวเล็ก ตีกระชากออกไปเลยโอ้โห 13-4เสิร์ฟดี 14-4สิงหาทันไหมโอ้โห ติดไปครับ54ครับ
แมตช์ที่ 68 ประเภทคู่มือเบาในสนามที่ 3 คุณก๊อฟคุณตู้เซิร์ฟจาก
ออกไปอีกครับ
พบกับ
64
คุณยูจาก
การเล่นลูกวางนี้ต้องอาศัยความแม่นยำครับ
กรรมการผู้ตัดสิน
น้ำหนักมือต้องดีโอ้โห
8 ประเภทคู่มือเบาในสนามที่ 3 คุณ
ออกเนาะ
ตู้เซิร์ฟ
15-6
พบกับคุณกัปตันคุณยูจากทีมมือเบา
โหมาดิ
ลงทำการแข่งขันสนาม
ออกไปอีกครับ
กรรมการผู้ตัดสิน
6ไม่เท่าแล้ว 16-6ยกมายังวางติดไปครับ76ครับ โอ้โหตบเข้ากลางเลยครับ 17-7 87หงายครับเจมีหงาย โอ้โหเลี้ยวสวยโอ้โหเลี้ยวออกไปเองครับสิงห์97ครับ โอ้โหน้องเขาสู้ได้ดีเลยนะเนี่ย กระชากมา วางสวย โอ้โหตบหนัก ตบหนักมากๆครับโอ้โห8 18-9ครับ ตบหนักกว่านั้นนะอีกนะครับเมื่อกี้ เอาแล้ว <laughs> ตบเข้าซอกเลยครับซอกคอครับ 19-9ยังเสิร์ฟเสียครับ เสิร์ฟให้เป็นธรรมชาตินะ 10-19อย่างเหนียว 20-10หลอกสวยครับโอ้ย หนาหนาหลงครับ 11-20โอ้โห เนียนกิฟ 12-10แล้ว นี่ ตีโชว์เลยครับโอ้ยขอคืน <laughs> โอ้ย เจน้ำขอคืนครับ เปลี่ยนแดนครับ เซตแรกครับ เจน้ำครับ ชนะไป นาน้ำนะสิงห์ครับ
แมตช์ที่ 69 ขอเพียงคู่เบา
21-12
คุณเกศคุณโอ๊คจากทีม2
เก็บแต้มเยอะๆนะ
คุณทองจาก
อย่าให้เสียเยอะ
ลงทำการแข่งขันสนาม 6 กรรมการผู้ตัดสินคุณแดงครับแมตช์ 609 ขอเพียงคู่มือเบาสนาม 6 คุณเกศคุณโอ๊คจากทีม2พบกับคุณเก่งคุณทองจากทีมยูไน ลงทำการแข่งขันสนาม 6 กรรมการผู้ตัดสินคุณแดงครับ
เซต2เริ่มครับ ลูกเสิร์ฟโฟครับยังมีปัญหาครับตอนนี้ของสิงห์ครับ ไม่เป็นไรครับซ้อมใหม่ ติดไปเอง2ลูกเลยครับทั้งคู่ บอกให้ลด error ครับ 2-0 1-2 ยังมาครับ ยังเหนียว ย้อยมา พี่สิงห์วิ่งคุม โอ้โห เจอ กระชากหลังครับ2 เท่ากัน3-2 เข้ามือซ้ายเจ้ครับ ติดไปเองครับสิงห์ไม่เป็นไร3 เท่ากัน น้องเขานำไปที่4-3โอ้ยวางสวย แต่น้ำหนักมันไม่ถึงครับ4 เท่ากันแล้ว เจอโอ้ย หลอกหยอดหน้าไม้ครับสวยสวยงามครับพอดี5-4รายกาแต่เด็กเลย เอ้ยยังมา โห เลี้ยวสวยจริงๆครับไปไม่ทันครับ 6-4 แล้ว
ประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาแมตช์11ครั้งที่57 58
5-6
ให้นักกีฬาพร้อมแล้วมาให้กรรมการได้เลยนะครับ
โอ้โห7-5ไม่ธรรมดาครับ8-5 9-5 6-9 พอสวย ลูกเข้าครับทางนู้น7-9อ้าวไล่มา สิงห์ทันโอ้โห มาอีก โอ้โหวางดี นี่มีสอนแยกๆกันด้วยครับ โอ้โห โดนน้อง ตีวางใส่แล้วโอ้ยยังมา ข้ามมาอีก โอ้ย สุดยอด โอ้โห10-7แล้วครับ โอ้โห เจอเด็กเล่นเอาซะแล้วครับตอนนี้ กลายเป็นน้องเขาวางใส่ครับ มาอีกโอ้โห ต้องตีสู้แล้ว โอ้ย 11-7
สนาม 4 ยอมรับคู่ต่อสู้ คุณแพนด้า แต่เก็บตก
เบสิกแรก ตีให้ถูกคน
ในสนามที่ 4
อย่าไปตีหาพอดีพอดีแบบเทิร์นมาดีครับ
สนามกอล์ฟ
กลายเป็นว่าเรา ต้องมาโค้ชกันแล้ว <laughs> น้องนำ
การแข่ง
11-7 เอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่าน้องเขาวางได้ ใช่แล้วเราอย่าเสียเองอย่าประมาท เอาใหม่ครับทุบได้ทุบเลย ต้องเอาจริงแล้ว เราไม่ได้ เหนือขนาดนั้นแล้วตอนนี้11นะครับตอนนี้เราโดนน้องนำ 11-7 ยังเหนียวมาอีกโอ้โหหลายกาดนะพอดี 8-11 <laughs> เป็นอย่างนั้น 12-8 ลงไหม9-13ครับ หยอดดี ต้องทุบแล้วต้องทุบแล้ว 10-13แล้วครับ โอ้โหนิดเดียวสิง ช่วยกัน 11-13เสิร์ฟดีครับ 12-13น้องเขาทุ่มเทมากครับ 12-13จี้มาแล้ว ต้องไม่ประมาทครับโดนเลยเป็นไงตีไม่ถึงหลัง 14-12 ครับ นานายังแซงไม่ได้ครับ เอาแล้วโอ้โห
การเก็บตกประเภทคู่ S1 ในสนามที่ 7 คุณมาร์คคุณโตจาก
โอ้ย 15-12
จากอีกาลีลาลงทำการแข่งขันสนาม 7 กรรมการ
เอาใหม่เอาใหม่
การเก็บตกประเภทคู่ S71 ในสนามที่ 7 คุณมาร์คคุณโตจากบ้านหนองหลวงพบกับคุณชอนคุณเอจากอีกาลีลาลงทำการแข่งขันสนาม กรรมการผู้ตัดสินคุณโบครับ
โอเค 13-15โอ้โหโดนน้องวาง 14-15ทำไมหืดขึ้นคอแบบนี้ 14-15 ครับ โอ้ยน้องสู้ได้ดีมาก เอายอด เข้าแบ็คเฮ้ย โอ้ย เมื่อกี้หยอดสวยมากเลย น้องเสื้อชมพูชื่ออะไรนะ ก้าวตะวันโอ้โห15 เท่า15 เท่า โอ้โหจี้พี่สิงหาเลยครับ เอาแล้ว
การเก็บตกแมตช์ที่
ออกไปอีก
ในสนามที่ 9 คุณจักรคุณเชนจาก
16-15ยังแซงไม่ได้ครับ
มัวสิริ
<coughs>
ลงทำการแข่งขันสนาม 9
น้องก้าวตะวันนะครับโอ้โห 17-15
การเก็บตก
เกิดอะไรขึ้นครับ
8 ประเภทคู่
แซงน้องไม่ได้ครับ
ที่ 9 คุณจักรคุณเชนจากอูไกซีนาจามันลาพบกับ
16-17
มัวเชอรี่ลงทำการแข่งขันสนาม 9 กรรมการผู้ตัดสินคุณปอครับ
เฮ้ย ยังมา วางดีจริงๆฮึบ17 เท่า โอ้โห น้องพอดี สุดยอดจริงๆ18-19เอ้ย18-17ครับ โหสู้ดี เอาทุกลูกจริงๆครับ18เท่า18เท่ากัน ท้ายเกมแล้วครับ19-18โอ้ยอดดี โอ้20แล้ว มาครับ
การเก็บตกแมตช์ที่
19ครับ
ในสนามที่8
นานาต้อง ระวังแล้ว
พบกับคุณลูกคุณดีจากประเทศเลยลงทำการแข่งขันสนาม8
ถึงอยู่ ปึ๊บ
คุณเวครับ การเก็บตกแมตช์ที่ 59สำหรับคู่เอสในสนามที่8คุณแผ่นดิน
ปึ๊บ 20เท่ากันโอ้โห พอดีรังแกนะสิงห์ โอ้โหสุดยอดครับ
คุณเวครับ
เอาละครับ20เท่ากันใครจะได้ครับเซตนี้ลูกตัดสินครับ ดีมาก โอ้ย จบแล้วครับสายบน น่าจะ ปิดโอกาสการขึ้นสายบนแล้ว โอ้โหเจอน้องเอาแต้มไปจนได้ครับ โอ้สุดยอด ต้องชื่นชมจริงๆ น่าจะ พี่ปอมสุดยอด ตบหนักมาก โอเคครับผมโห พลิกล็อกไปครับตอนนี้
ไม่ได้แต้มได้แต้มจากเรา
เราไม่ได้สายบนแล้ว ตีอะไรกัน <laughs> ไม่เป็นไร
ต้องให้สิงห์แต่ อยู่แต่หน้าแล้ว พอสิงห์ออกหลังแล้วลูกไปมันไปไม่ถึงอ่ะ
พอ มันโชยใช่ คือมันไม่แล้วสิ่งไม่ค่อยตบอ่ะ
ใช่
เน้นหยอดไปหน่อย
ต้องให้สิงห์แต่หน้าแล้ว
โอเคไม่เป็นไรแก้กันใหม่ เหลือพ่อวันชัย โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากๆน้องเก่งมากเลยอ่ะตีคุมดีมากครับ โอ
พอดีเก่งมาก้เลย
เก่งมากครับ
วางก็ดีตกก็ได้เซฟได้
ทุบหนักกว่าน้าๆอีก โอ้ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมกันแมตช์ต่อไปครับสวัสดีครับ